ซีรีส์ นิทานของพระพุทธองค์ ชาดกตอนที่ สิบเอ็ด มหานารทกัสสปชาดก แก่นธรรม ปัญญาบารมี การเตือนด้วยธรรม และอำนาจของคำจริงเหนืออำนาจโลก ในโลกใบนี้ อำนาจไม่ได้น่ากลัวที่สุด แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า คืออำนาจที่ขาดผู้เตือน และผู้นำที่ไม่ยอมฟังเสียงแห่งธรรม มหานารทกัสสปชาดก คือเรื่องราวของบัณฑิตผู้ไม่หวั่นเกรงอำนาจ และเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นว่า คำพูดของผู้มีปัญญา อาจเบากว่าดาบ แต่สามารถตัดอวิชชาได้ลึกยิ่งกว่า กษัตริย์ผู้หลงอำนาจ ในอดีตกาลอันไกลโพ้น มีพระราชาพระองค์หนึ่ง ทรงครองแผ่นดินด้วยความเข้มแข็ง บ้านเมืองมั่งคั่ง กองทัพเกรียงไกร ไม่มีศัตรูใดกล้ารุกราน แต่เมื่ออำนาจเพิ่มพูน ความถ่อมตนกลับลดลง พระราชาเริ่มเชื่อว่า พระองค์คือศูนย์กลางของความถูกต้อง คำสั่งของพระองค์คือกฎหมาย และความเห็นต่างคือการท้าทายอำนาจ ขุนนางจำนวนมากเลือกจะสรรเสริญมากกว่าตักเตือน เพราะความจริงมักจะทำให้ผู้พูดเดือดร้อน การปรากฏตัวของมหานารทกัสสปะ ในห้วงเวลานั้นเอง มีบัณฑิตผู้หนึ่งเดินทางเข้ามาอย่างนคร เขาคือมหานารัฐกัสสปะ ฤาษีผู้ทรงปัญญา มีวาจานิ่ง สายตาลึก และจิตที่ตั้งมั่นในธรรม แม้การแต่งกายเรียบง่าย แต่รัศมีแห่งศีลธรรมกลับแผ่ออกมาจนผู้คนรู้สึกได้ เมื่อพระราชาทรงทราบจึงรับสั่งให้นิมนต์ฤาษีเข้าพบ ด้วยหวังจะได้ฟังคำสรรเสริญเช่นเดียวกับคนอื่นๆ แต่สิ่งที่พระองค์ได้รับกลับไม่ใช่คำเยินยอ คำเตือนที่ไม่เอาใจอำนาจ มหานารัฐกัสสปะกล่าวขึ้นอย่างสงบว่า มหาบพิตร อำนาจที่ไม่ถูกตรวจสอบย่อมนำไปสู่ความพินาศ แม้วันนี้บ้านเมืองจะมั่งคั่ง แต่หากพระองค์ปกครองด้วยอัตตา วันหนึ่งทุกสิ่งจะพังทลาย ถ้อยคำเหล่านั้นทำให้ราชสำนักเงียบงัน ขุนนางหลายคนหน้าซีด เพราะไม่เคยมีใครกล้าพูดเช่นนี้ต่อหน้ากษัตริย์ ความโกรธของผู้ครองแผ่นดิน พระราชาทรงพิโรธ พระพักตร์แดงก่ำ พระองค์ตรัสว่า เจ้ากล้าดีอย่างไรมาสั่งสอนผู้ครองแผ่นดิน เจ้ารู้หรือไม่ว่าคำพูดเช่นนี้อาจทำให้เจ้าสิ้นชีวิต แต่มหานารถกัสสปะมิได้หวั่นไหวแม้แต่น้อย เขากล่าวด้วยเสียงมั่นคงว่า หม่อมฉันไม่กลัวความตาย เพราะผู้กลัวความตายจะไม่อาจพูดความจริง และผู้ที่ไม่ยอมฟังความจริง ก็ไม่อาจปกครองผู้อื่นได้ กระจกแห่งปัญญา คำพูดนั้นไม่ใช่การท้าทาย แต่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนของกษัตริย์ พระราชาทรงนิ่ง และเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่พระองค์ได้ยินความจริงโดยไม่มีน้ำผึ้งเคลือบพิษ พระองค์เริ่มย้อนมองการตัดสินใจที่ผ่านมา การลงโทษที่รุนแรง การไม่ฟังเสียงประชาชน และการเชื่อแต่คำสรรเสริญ ความสำนึกที่เกิดขึ้น พระราชาทรงถอนหายใจยาวและตรัสว่า บัณฑิตเอ๋ย เจ้าเป็นผู้เดียวที่กล้าพูดความจริงกับเรา วันนี้เราจึงได้รู้ว่าเรากำลังเดินไปผิดทาง นับแต่นั้น พระองค์ทรงเปลี่ยนวิธีปกครอง เปิดรับคำเตือน ลดความแข็งกร้าว และยึดธรรมเป็นหลัก บ้านเมืองกลับมาสงบสุขยิ่งกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะกองทัพ แต่เพราะความยุติธรรม ธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสรุป พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้มีปัญญาไม่พูดเพื่อเอาใจ แต่พูดเพื่อพ้นทุกข์ ผู้ปกครองที่ดีต้องมีผู้เตือน และต้องมีใจที่พร้อมฟัง มหานารถกัสสปชาดกจึงเป็น ชาดกแห่งปัญญาบารมี และความกล้าหาญทางธรรม ข้อคิดสำหรับโลกปัจจุบัน ในโลกยุคนี้ ผู้นำมีมาก แต่ผู้เตือนมีน้อย และผู้ยอมฟังยิ่งน้อยกว่า ชาดกเรื่องนี้เตือนเราว่า อย่ากลัวการพูดความจริง และอย่าปิดหูเมื่อความจริงไม่ถูกใจ เพราะอำนาจที่ไร้ธรรมอยู่ได้ไม่นาน แต่ธรรมที่ไร้อำนาจกลับเปลี่ยนโลกได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับผมตาหยี กฎแห่งวิญญาณ spiritlawz ช่องทนายวิญญาณ สวัสดีจ้ะ